คุณปรินดาบ้างเป็นหลานสาวอันนี้เป็นธาลัสซีเมียอาจารย์ธาลัสซีเมียช่วยย้ำให้อีกครั้งได้ไหมครับว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรครับอันนี้ก็เป็นโรคเลือดนะคะก็อันนี้เป็นกรรมพันธุ์นะค,คกะก็มันจะทําให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกง่ายเพราะฉะนั้นก็ก็จะทําให้ซีดอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่โลหิตจางไหมคร มันก็เป็นโลหิตจางชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าโลหิตจางชนิดนี้มันเม็ดเลือดแตกเนี่ยมันจะมีะเหล็กเนี่ยหลุดออกมาอยู่ในกระแสเลือดค่อนข้างสูงอ,อย่างเงี้ยของน้องปรินดาที่เป็นนี่คือธาลาซีเมียรุนแรงแค่ไหนครับก็เป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะเป็นตั้งแต่เกิดอาการ,รเป็นยังไงฮะก็อ่อนเพลียไม่มีแรงอะไรแล้วก็ทำงานอะไรก็ไม่ไหวค่ะทำงานก็ไม่ได้ ไม่มีแรงย่เดีวคะโดนออกมาข้างนอกไปเรียนหนังสืออะไรได้ไหมฮะอ๋อได้ค่ะแต่ว่าทํางานอะไรไม่ได้ออกแรงไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ไม่อค่ะถ้าทําแล้วเป็นยังไงฮะก็มันไม่มีแรงค่ะมือไม้ก็อ่อนอะไรอย่างนี้ค่ะอืยกของทาทําได้มากสุดคืออะไรฮะก็ล้างจานอะไรธรรมดาเนี่ยค่ะกวาดบ้านยังไม่ค่อยมีแรงเลยค่ะโอ้โหนื่อยอ ในทางการรักษาต้องทํำยังไงบ้างครับอาจารย์อภัยครับโดยปกติเขาก็จะรักษาโดยเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะเขาก็จะให้พวกวิตามินพวกโฟลิกแอซิดหรือรว่า,าในบางรายที่อาการรุนแรงมากๆก็อาจจะมีการเติมเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาเหตุที่เป็นเป็นเพราะอะไรครับก็เป็นกรรมพันธุ์นะคะซึ่งคนทางเหนือกับคนทางอีสานจะเป็นค่อนข้างมาก ที่เขารณรงค์กันว่าก่อนที่จะแต่งงาน,งงานมีลูกควรจะไปตรวจไปตรวจค่ะเพราะว่าบางคนถ้าเป็นพาหะเป็นแค่พาหะเนี่ยมันจะไม่แสดงอาการของโรคจะไม่มีอะไรให้เราเห็นเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพาหะสองคนมาแต่งงานกันะจะจก็อาจจะเจอลูกที่คลอดออกมาแล้วเป็นโรคเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคนหนึ่งเป็นพาหะคนหนึ่งไม่เป็นอะไรเงี้ยฮะโอกาสที่จะเป็นโรคเนี่ยไม่มีมันก็จะมีพาหะอยู่คนหนึ่งอีกสามคนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะมันแล้วแต่ว่าถ้ายิ่งตัวพ่อเป็นลูกเป็นโรคเลยอ,อย่างเงี้ยนะคะตัวแม่ก็เป,เป็นพาหาะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกจะไม่เป็นพาหะเลยก็ไม่มีก็จะเป็นโรคซะสามคนอีกคนหนึ่งก็เป็นพาหะโอ้โอยิงหนักก็ไม่ใหญ่คือคือ,คอมันจะหนักค่ะยิ่งถ้าเป็นโรคทั้งคู่นี่ก็ไม่สมควรที่จะมีลูกเลยครับเพราะ,ราะฉะนั้นก็ต้องเตือนเอาไว้สําหรับหนุ่มสาวคู่ใหม่นะครับที่จะมีบุตรก็ควรจะไปรักษาหรือตรวจก่อนในการรักษาจริงๆคุณหมอบอกแนะนํำยังไงฮะ<ข>พอรู้<ข><ข>ว่าเป็นก็ทานยาค่ะให้ทานยาค่ะแล้วก็ ไม่ให้ออกแรงคก็สบายเนี่ยดูเหมือนจะดีนะ <c oughs> ไม่ดีอะค่ะมันมันเพลียยังไงฮะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะ <c oughs> ก็อ่อนแรงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแรงอะคือจะอ่อนเพลียแน่ๆเพราะว่าเม็ดเลือดแดงเป็นเม็ดเลือดที่ทําหน้าที่นําออกซิเจนและอาหารไปเลี้ยงเซลล์อืมถ้าเม็ดเลือดแดงจํานวนน้อยลงอื การเอาอาหารหรือเอาออกซิเจนไปให้กับเซลล์ส่วนต่างๆโดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อที่ต้องใช้เวลาเราจะเดินเวลาเราจะยกแขนยกขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยมันก็น้อยลงใช่ไหมฮะอาการมันจะเหมือนคนอดข้าวสักสามื้อคงจะอย่างนั้นใช่ไหมใช่ค่ะประมาณนั้นไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงสมองคิดไม่ได้หูตาลายค่ะทำอะไรก็ไม่ได้เลยทรมานไหมทรมานค่ะ แล้วแล้วหาทางแก้อย่างไงอะฮะก็ทานยาไปเรื่อยอะค่ะแต่มันก็แค่บรรเทานิดหน่อยะอะไรเงี้ยกินพวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังช่วยไหมไม่อะค่ะไม่ไม่มีเพราะว่าหมอเขาไม่ให้ทานนะคะอ,อ๋หมอก็ไม่ให้ทานด้วยแล้วทำยังไงฮะท้อแท้ขนาดไหนก็สู้อะค่ะทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่หายเหรอฮะค่ะ,คะผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ครับว่าบั้นปลายของคนที่เป็นทารซิเมียอย่างเงี้ยฮะ มันพออย่างอย่างของน้องปรินดาเนี่ยเป็นมันจะมีอาการรุนแรงขึ้นไหมอ๋ออันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรค คือของน้องของน้องที่หมอหมอบอกเป็นโรคหรือว่าเป็นแค่พาหะคือเป็นพาหามันจะไม่แสดงอาการแต่ของน้องเขาค่อนข้างแสดงอาการนะถือว่าเป็นเลยใช่ไหมก็อาจจะเป็นโรคถือว่าเป็นเลยซึ่งอันนี้ถ้าสมมุติว่าดูแลร่างกายให้ดีทานอาหารให้ดีทานยาตามหมอสั่งทานวิตามินเลยก็อยู่ได้เหมือนคนปกติยกเว้นยกเว้นคนที่เป็นโรคเนี่ยที่อาจจะต้องใช้ยาไปจับเหล็ก แล้วก็จะต้องกินวิตามินสูงสำหรับคนที่เป็นโรคนี่อาจจะอายุไม่ไม่ยืนเจ็ดสิบแปดสิบปีนะคะแต่ใช้ชีวิตอย่างคุณหญิงคุณนายเลยนะฮะแต่ว่าถ้าดูแลร่างกายให้ดีอะไรอย่างนี้มันก็อยู่ได้แบบคนปกติก็ดูเหมือนดีนะนั่งชดชดเลิศๆไปไม่ต้องออกแรงไม่ต้องทำงานนะเออใครถามอะไรก็บอกฉันเป็นธาลัซีเมียฉันทำไม่ได้ดีไหม ไม่ดีค่ะไม่ดีนะไม่อยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหมค่ะเอออ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะใครบอกว่าบีมช่วยได้ก็น้าขายอยู่ค่ะน้าเขคือคุณศรีไัยค่ะคุณศรีไัยบอกว่ายังไงฮะก็แนะนําบีมนะคะให้ลองทานดูค่ะสีอะไรครับสีเขียวค่ะสีเขียวค่ะอ่าทานยังไงครับก็วันละสองเมตรเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ วันละสองเม็ดมื้อละสองเม็ดเช้ากลางวันเย็นเยนค่ะฮพอเริ่มทานไปสักเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงประมาณเดือนสองเดือนนะคะประมาณเดือนสองเดือนค่ะเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนเลยฮะก็รู้สึกดีขึ้นอก็มีแรงขึ้นอะไรอ่ค่ะสดชื่นอืตาก็ไม่ค่อยเหลืองอะไรอย่าง คืออาการที่น้องเขาเล่าให้ฟังมาตอนแรกคือตัวจะเหลืองตาจะเหลืองคดูซีดเหมือนค,คนมีเลือดน้อยใช่ค่คะผิวพรรณก็ไม่เปล่งปลัง่งตามสมควรแก่วัยสาวถูกไหมฮะอแต่พอทานไปรู้สึกดีขึ้นค่ะสดใสเอยตาก็ไม่เหลืองค่ะอ,อ,อ,อืเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับคําถามนี้ตอบค่อนข้างยาก อนึกว่าคุณจะไม่ถามอ้าวแต่เมื่อคุณถามก็จะตอบก็ทุกคนก็อยากรู้อยู่อะฮะประการแรกทีเดียวที่ชัดๆนะครับ,ครบแคปซูลของเราเนี่ยจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับคือเรียกว่า GM1 GM1 เมันี่ยมันมีความสามารถในการจับจับกับเหล็กนะฮะเรียกว่าคีเลตก,กับเหล็กอแล้วก็เอาไปเหล็กไปทิ้งอคนที่เป็นธาลัสซีเมียเหล,ล,ล็กจะแตก <c oughs> นะฮะคีโมโคเินจะแตกเพราะนั้นก็จะปล่อยเหล็กจากคีโมโคเบินออกมามาอยู่ในกระแสเลือดซึ่งจะเป็นส่วนที่ทําให้ร่างกายของเราอ่อนแอน,นะครับเมื่อเราจับเหล็กตรงนั้นแล้วไปทิ้งซะร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นแล้วจากการที่กินหกเม็ดต่อวันผมเชื่อว่าคงจะมีความสามารถในการไปกระตุ้นให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นนะ,ะซึ่งทั้งเม็ดเลือดขาวทั้งเม็ดเลือดแดงล่ะผมว่ามันมีการกระตุ้นไปทําให้มีการสร้างเพิ่มขึ้นมามนะครับ รันนี้กร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับเลยแล้วที่สําคัญผมคิดว่า,วาจากแคปซูลตรงนั้นน่ะมันงคงจะทําให้เราทานอาหารมากขึ้นด้วยหรือเปล่าใช่ไหมค่ะ,ะคือทาให้ทานได้มากขึ้นใช้ชีวิตได้ตามปกติมากขึ้นค่ะปกติคนเป็นธาลัสซีเมียเนี่ยอาจารย์ครับจะจะมีอาการมีหายไหมฮะหรือลดน้อยลงหรืออะไรยังไงไหมฮะอ๋อ,อ,อหายจากโรคคงไม่เพราะอันนี้มันอยู่ในยีนอืม หรือคนที่เป็นพาหะก็ก็จะไม่หายจากการเป็นพาหะนะคะมันจะมีเพิ่มขึ้นหรือ,รอน้อยลงไหมฮะอ๋อมันมัน,มนมไม่เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงหรอกคะ่ะเพราะว่าเวลาเขาแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบว่าคนที่เป็นโรคก็คือยีนยีนนี่มันมีสองสายครับถ้าคนเป็นพาหะเนี่ยมันมีอยู่สายเดียวที่ผิดปกติแต่ถ้าคนที่เป็นโรคนี่มันเป็นทั้งสองสายเพราะฉะนั้นมันถึงถ่ายทอดไปหาลูกหลานไดนะะ้แต่ทีนี้ อาการจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงมันอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่งไหมกินยาตามกําหนดไหมทานอาหารที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออยู่ได้อยู่ได้ไม่ตายแต่ไม่สบายถูกไหมครอ่าฮะครับผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับทารสมีเนี่ยเราเคยมีผู้ป่วยที่เป็นเด็กนะฮะแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่า จากการที่วันแต่ละวันเนี่ยเขาจะคลุกอยู่ในบ้านไม่ยอมไป,ไปทําอะไรนะรหลังจากใช้น้าคุดที่สองอาทิตย์เขาออกไปวิ่งเล่นแต่ฟุตบอลนะครับก็สาเหตุสาเหตุชัดๆแน่ๆก็คือว่าในน้ำมังคุดเนี่ยมีสารอยู่ตัวหนึ่งอยู่กลุ่มหนึ่งค,คือว่าไฮดรอกซีแอซิดนะครับไฮดรอกซีแอซิดเนี่ยคุณสมบัติทางเคมีของมันก็คือว่าจะไปแท็ปจะไปดักจับเหล็กได้อย่างรวดเร็วมากๆะนะ,ะเพราะฉะนั้นก็จับเหล็กออกจากเลือด ครวไปขับทิ้งซะพระ่างกายก็แข็งแรงประการที่หนึ่งประการที่สองเขาพบว่าเด็กคนนี้ไม่จะไปให้เลือดอบ่อยเท่าที่ควรก็แสดงว่ามีการสร้างสร้างเมเ็เลือดแดงขึ้นมาอันนี้คือจากน้ำมังคุดนะครับพร,ระกังผมก็จะบอกว่าถ้าเป็นทาราซิเมียน้ำมังคุดนะี่ยน่าจะช่วยได้ดีกว่าแคปซูลอ๋อได้ปรับสูตรไหมฮะอย่างที่อาจารย์บอกเพราะว่าทานควบคู่กันค่ะอ๋อคือทานคู่กันทานยังไงสูตรของคุณปริงดา ก็วันละถุงเลยค่ะวันละหนึ่งซองเลยค่ะช่วงเช้ากินทั้งวันนะคะทานแบบว่าเดี๋ยวจิบเดี๋ยวจิบว่างก็ทานค่ะแต่มื้อก็ยังเป็นสีเขียวค่ะเช้ากลางวันเย็นค่โอ้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดีแล้วค่ะผ่านมากี่กี่เดือนกี่ปีหลังจากที่ทานไป ตอนนี้ห้าหกปีแล้วค่ะห้าหกปีแล้วค่ะกลับไปหาคุณหมอตรวจไหมฮะอ๋อไปค่ะอ่าแล้วคุณหมอรู้สึกยังไงฮะก็ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ปกติไม่มีแล้วหมายถึงไม่ไม่ไม่จางแล้วคะ่ะเลือดปกติเม็ดเลือดปกติค่ะคุณหมอวินิจฉัยอย่างนั้นเหรอะค่ะเออจะบอกหายไหมฮะไม่น่าหาย ผมว่าคงจะมีการสร้างเลือดขึ้นมาแทนละมัง้งนะครับเร็วกว่าเท่าทกับที่มันมันแตกไปอ่าฮะอ๋อแต่คุณหมอก็บอกว่าสภาพเลือดอยู่ในสภาวะปกติค่ะไม่มีความผิดปกติแล้วค่ะและพฤติกรรมในชีวิตมีอะไรยังยังผิดปกติอยู่ไหมฮะก็ไม่มีแล้วค่ะ<ก>วิ่งเล่นได้ทำงานแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่โรงงานเข้ากะได้ทำอะไรได้เหมือนคนปกติค่ะ เออก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะคืออยากจะรู้ว่าหายไม่หายหยุดกินปิมหยุดไหมไม่ค่ะก็ทานเรื่อยๆค่ะเออใครจะไปเสี่ยงนะจ๊ะไม่เอาหรอกฮะยู่ดีจะหมดเรื่องหมดแรงไม่ชอบนะแต่ทุกวันนี้ก็คือดําเนินชีวิตได้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ชีวิตคู่นิดนึงถูกไหมฮะเรื่องการมีบุตรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองก็รู้แล้วนะครับจะได้ไม่ส่งต่อให้กับลูกหลาน นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ